สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเก่ง Extra Home นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับ กับรายการ Extra Home พาชมบ้านครับผม และนี่นะครับคือบ้านคอสลอหนึ่งชั้นสไตล์ Contemporary นะครับพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดภายในตัวบ้าน หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางเมตรนะครับสามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถง ราคาก่อสร้างเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านเท่านั้นเองนะครับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อสร้างบ้านหลังนี้มีอะไรบ้างมาชมกันครับเริ่มจากวัสดุมุงหลังคานะครับเป็นกระเบื้องของ เอส ซี จี นะครับเป็นรุ่น ซี แพ็ค ถัดลงมาจากกระเบื้องหลังคาก็จะเป็นเชิงชายนะครับเชิงชายของ เอส ซี จี เหมือนกันเลยและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะมีฝ้าระบายอากาศใต้หลังคานะครับเป็นฝ้าเซาะร่องมีรูระบายอากาศด้วยนะครับแบบนี้สีทาบ้านก็เป็นสีกึ่งเงานะครับของ ที โอ เอ บ้านหลังนี้นะครับมีความสูงจากพื้นอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับสังเกตจะมีบันไดอยู่ห้าขั้น แล้วก็สิ่งที่เราให้กับลูกค้านะครับเป็นจมูกบันไดกันลื่นเป็นอลูมิเนียมนะครับเราติดตั้งให้ลูกค้าทุกหลังเลยแล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับตรงนี้ผมอยากจะนำเสนอนิดนึง ราวบันไดขึ้นบ้านนะครับวัสดุเป็นสแตนเลสนะครับบวกด้วยไม้เทียมของ เอส ซี จี จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเฉลียงหน้าบ้านนะครับจะมีซ้ายขวาตรงนี้เลยจะเป็นม้านั่งเอาไว้สำหรับต้อนรับแขกเวลาใครมาเที่ยวหาที่บ้านเราก็นั่งคุยกันได้ตรงนี้สะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันในส่วนของข้างในกันดูว่ามีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนี่ เราจะเจอกับอลูมิเนียม กระจก เป็นประตูบานเลื่อนสไลด์แบบนี้ ไปครับ ไปชมข้างในกัน ครับผมเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับเอาไว้สำหรับรับแขกนั่นเองมีขนาดอยู่ที่สี่เมตรคูณเจ็ดเมตรนะครับผมความสูงจากพื้นถึงฝ้าเพดานอยู่ที่ สองจุดแปด เมตรโดยจะมีหน้าต่างขนาด สองจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดห้า เมตรเป็นบานเลื่อนสไลด์นะครับเอาไว้ ชมวิวรับลมในช่วงกลางวันได้สบายนะครับลมเข้าเย็นสบายมาก ในส่วนของพื้นนะครับเป็นกระเบื้องขนาดหกสิบคูณหกสิบเซนติเมตรนะครับมีบัวกันเปื้อนสีเทาลายไม้อย่างนี้ซึ่งทำให้ดูสวยงามตัดกับ สีขาวของพื้นได้อย่างลงตัวมากครับทางขวามือของผมก็จะเป็นห้องครัวนะครับสำหรับประกอบอาหารทำอาหารนะครับเป็นบานอลูมิเนียมกระจกเลื่อนสไลด์แบบนี้นะครับ ไปชมกันครับ นี่นะครับห้องครัวก็จะมีเคาน์เตอร์ปูนนะครับแบบนี้เลยมีบานสำเร็จรูปแบบนี้นะครับ เราก็จะติดตั้งให้ สวยงามครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเตาแก๊ส ฮูดดูดควัน ถัดไปก็จะเป็นซิงค์ล้างจานสองหลุมเป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับผมตรงนี้เป็นลิ้นชักขนาดของห้องครัวนะครับก็ขนาดอยู่ที่ สี่จุดแปดคูณสามจุดห้า เมตรและห้องครัวนะครับก็จะมีประตูเชื่อมออกไปหลังบ้านเป็นส่วนของพื้นที่ซักล้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองไปชมกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่เลยเปิดประตูออกมาจะพบกับบันไดครับสเต็ปลงไปห้าขั้นเหมือนกับทางขึ้นหน้าบ้านเลยนะครับราวบันไดก็จะเป็นสแตนเลสเหมือนกับหน้าบ้านเช่นเคยครับเนี่ยครับก็จะเป็นฟุตบาทลงไปก็สามารถเป็นจุดต่อเติมหลังบ้านออกมาอย่างนี้สำหรับตั้งเครื่องซักผ้าเป็นโซนของซักล้างได้ครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปชมห้องนอนหรือส่วนอื่นๆเพิ่มเติมกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องนอนหนึ่งกันก่อนนะครับ ห้องนอนก็จะมีอยู่ สามห้องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองแล้วก็ห้องนอนสามนะครับเดี๋ยวเราไปชมห้องนอนหนึ่งกันก่อนเลยทางขวามือของผม นี่เลยห้องนอนหนึ่งนะครับมีขนาดพื้นที่ความกว้างทั้งหมดคือ สามจุดห้าคูณสี่ เมตรนะครับระดับความสูงจากพื้นถึงฝ้าก็คือ สองจุดแปด เมตรนั่นเองนะครับทางขวามือผมก็จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสไลด์เฟรมอลูมิเนียมแล้วก็มีหน้าต่างรับลมตรง หัวเตียงแบบนี้สองด้านเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับห้องนอนหนึ่งเดี๋ยวเราไปชมห้องนอนสองกันดู ไปครับ โอเคครับแล้วก็นี่คือห้องนอนสองนะครับห้องนอนสองก็จะเล็กกว่าห้องนอนหนึ่งมันนิดนึงนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ สามจุดห้าคูณสามจุดสอง แต่ความสูงเท่ากันคือ สองจุดแปด เมตรนั่นเองนะครับก็จะมีแอร์ติดตั้งให้เรียบร้อยกระจกบานเลื่อนอลูมิเนียม แบบนี้เลยเหมือนเดิม โอเค ก็จะประมาณนี้ครับห้องนอนสองเดี๋ยวเราไปชมห้องนอนสามเพราะบ้านหลังนี้มีอยู่สามห้องนอนนะครับก่อนที่จะไปห้องนอนสามนะครับเดี๋ยวเราแวะตรงนี้นิดนึงนะครับซ้ายมือผมเป็นห้องน้ำนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยบ้านหลังนี้มีห้องน้ำเพียงแค่หนึ่งห้องนะครับใช้ห้องน้ำร่วมกันอ่ะมาชมห้องน้ำกัน ห้องน้ำนะครับก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่สองคูณสามเมตรครับชักโครกสุขภัณฑ์ก็จะเป็นของ American Standard อ่างล้างหน้าเป็น American Standard ชักโครกเป็น American Standard เหมือนกันนะครับมีกระจกนะครับแล้วก็นี่เป็นกระจก temper กระจกกั้นนะครับเป็นโซนเปียกโซนแห้งแบบนี้เครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนเดิมเราแถมให้นะครับพัดลมดูดอากาศเราแถมให้แล้วก็เป็น หน้าต่างระบายอากาศโอเคสวยมากครับบ้านหลังนี้เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนสามกัน ไปครับ นี่ครับห้องนอนสุดท้ายของบ้านหลังนี้ก็คือห้องนอนสามนั่นเองครับห้องนอนสามมีขนาดเท่ากับห้องนอนสองเลยก็คือ สามจุดห้าคูณสามจุดสอง ความสูงเหมือนเดิมอีกแล้วครับก็คือ สองจุดแปด เมตรนั่นเองแต่ฝั่งของห้องนอนสามเนี่ยจะมีหน้าต่างเพียงแค่ฝั่งเดียวเนาะแล้วก็มีแอร์เหมือนกันทุกห้องเลยบ้านหลังนี้แอร์ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับกระเบื้องหกสิบคูณหกสิบมีบัวกันเปื้อนตัดเป็นสีเทาลายไม้แบบนี้สวยเลยนะครับ โอเคครับ รายละเอียดของบ้านหลังนี้ก็จะมีประมาณนี้ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดของบ้านหลังนี้นะครับคือหนึ่งร้อยสิบสี่ตารางเมตรนะครับค่อนข้างสะดวกสบายเหมาะสำหรับครอบครัวไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางได้หมดเลยนะครับ โอเค
อยากมีบ้านดีๆสักหลังหนึ่ง มาที่ Extra Home เรามีแบบให้คุณเลือกตั้งมากมาย ออกแบบกับ Extra Home ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างบ้าน ดีไซน์แตกต่างไม่ซ้ำใคร อยากให้คุณมีบ้านที่มีความสุข อบอุ่นทั้งครอบครัว มาที่ Extra Home ออกแบบไปกับ Extra Home อบอุ่นไปกับ Extra Home มาที่ Extra Home